สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้เรามาต่อกันที่บัวร้อนซ่อนรักร้าย บัวร้อนซ่อนรักร้ายตอนที่22นะคะลมหายใจสุดท้าย ลมพัดไหวที่เบื้องล่างทำให้หญิงสาวรู้สึกขนลุกเยือกหัวใจแทบกระเด็นออกมานอกอก เงยหน้าสบตาหญิงสาวอีกคนด้วยความรู้สึกเจ็บปวดและผิดหวังบอกไม่ถูก ฉันเตือนแกแล้วนางตัวแสบอย่ายุ่งกับเขา แบมฉันไม่อยากให้เธอเป็นฆาตกรนะยังพอมีเวลาดึงฉันขึ้นไปแบมอย่าทำแบบนี้ แกสมควรตายแล้ว แบมอย่านะ ร่างในเดรสสีแดงเพลิงนั้นผละหายไปจากสายตาของเธอแล้ววินดี้เบลฟอร์ดวอเตอร์พยายามสุดฤทธิ์ที่จะโหนกายขึ้นมาจากใต้ระเบียงนั้น แต่มันช่างยากเหลือเกินชุดเจ้าสาวที่ยาวระยะนั้นปลิวไสวไปกับสายลมเบื้องล่างฝ่ามือของเธอชื้นไปด้วยเหงื่อที่ซึมออกมาหัวใจไหววูบจนน่ากลัวเมื่อก้มมองไปยังด้านล่างความกลัวแล่นเข้ามาปะทะหัวใจจนมันยากจะบรรยายได้ในยามนี้ นี่เธอต้องตายจริงๆใช่ไหมวินดี้ หญิงสาวรำพึงออกมาอย่างสิ้นหวังเมื่อปลายนิ้วค่อยๆล้าลงทุกทีซี่กรงเล็กๆนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเธอเลยด้วยซ้ำยิ่งเมื่อโดนสายลมจากเบื้องล่างนั้นดึงดูดให้ร่างนั้นไหวเอ็นไปมา ความมืดมิดกับความหวาดกลัวที่ครอบคลุมจิตใจของเธอนั้นช่างมีมากกว่าจะสนใจอีกแล้วในยามนี้ บุษบา บัวบุษบาคือฆาตกรหล่อนสังหารน้องสาวต่างสายเลือดเพราะผู้ชายคนเดียวแท้ๆเกรเบลแพทิน่า ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างที่มันควรเป็นแต่หญิงสาวอดสงสัยไม่ได้ว่าเธอกลับมาที่นี่ทำไม เธอแค่อยากรู้ว่าใครคือฆาตกรแค่นั้นเองมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอนาคตได้เลยสักนิดเดียว วินดี้ไม่นะอย่าทำแบบนี้ได้โปรดอย่า จู่ๆเสียงตะโกนนั้นก็ดังมาจากด้านบนขณะที่หญิงสาวกำลังหลุดลอย เลื่อนจากซี่กรงเล็กๆที่ยึดไว้นั่นน้ำหนักของชุดเจ้าสาวและเครื่องประดับนั้นมากเกินกว่าเธอจะพยายามรั้งไว้ได้อีกต่อไป หญิงสาวเงยหน้าสบตาที่เจ็บปวดของเกรเบลที่เขาพยายามยื่นมือมาคว้าเธอแต่ทว่าเขาเข้าใจผิดไปแล้ว มันสายไปแล้วเกเบลฉันขอโทษ หญิงสาวได้ยินแค่เสียงลมที่กลบเสียงพูดของเธอเมื่อพบว่าร่างนั้นลอยละลิ้วสู่เบื้องล่างอย่างรวดเร็วได้ยินแค่เสียงลมที่พัดแรงเท่านั้นแค่ไม่นานนักทุกอย่างก็เบาโหวงและดับวูบลงราวกับมีคนปิดสวิตช์ไฟฟ้าและทำให้จอโทรทัศน์ขนาดใหญ่นั้นดับวูบลง ความเจ็บร้าวบังเกิดขึ้นทั่วร่างกายกลายเป็นความชาวูบไปจนไม่รู้สึกอะไรอีกเลย มันกลายเป็นความมืดมิดอย่างน่ากลัว น้ำตาที่ไหลพรากจากหางตาของคนที่กำลังกระพริบตาทีๆนั่นทำให้เขาค่อยๆประคองศีรษะของเธอขึ้นมาแนบริมฝีปากกดจูบลงหน้าผากเบาๆกระซิบถามเสียงอ่อนเบาว่า ทูนหัวของอาเกิดอะไรขึ้นในห้องอาหารพี่ดากับลำดวนพูดอะไรกับแป้งบ้าง หญิงสาวไม่ได้ตอบโต้ประโยคนี้ เธอลืมตาผ่านม่านน้ำตาด้วยอาการสับสนไม่น้อย ฉันไม่ใช่แป้งหวาน แป้งอย่าพูดแบบนี้หญิงสาวสบตาเขาก่อนจะสะอื้นออกมาจนได้ คุณไม่ได้รักฉันเคลวินคุณรักเธอ เสียงสั่นสะท้านนั้นก็เช่นกันมันทำให้เขาต้องกลั้นหายใจเพื่อข่มความรู้สึกที่เจ็บปวดไม่ให้มันแสดงออกมาทางสีหน้า อารักแป้งรักคนเดียวอย่าทำแบบนี้ได้ไหม เราจะแต่งงานกันเร็วๆนี้อาต้องการแป้งคนเดียวทูลหัวอย่าทำแบบนี้กับอาได้โปรดเถอะแป้ง หญิงสาวสะอื้นเบาๆปล่อยให้เขากอดกระชับไว้แน่นอยู่นานเสียงสะอื้นกับอาการหอบจนลำตัวโยนนั้นทำให้เขาอดใจไม่อยู่กดจูบบนแก้มนิ่มเบาๆเชยคางให้สบตากับเขาเต็มตา เราแต่งงานกันนะแป้งไม่แน่ว่าตอนนี้แป้งอาจมีเด็กในท้องแล้วก็ได้นะ นั่นเป็นเพราะคุณไม่ใช่หรือไงไม่ยอมป้องกัน ก็อาอยากให้แป้งท้องจะได้มีงานทำเลี้ยงเด็กๆก็ไม่เลวนักถ้าจำเป็นอาก็ไม่ไปเรียนต่อแล้วอยู่กับแป้งดูแลแป้งและลูกของเราตลอดไป ฉันไม่ใช่แป้งต้องบอกกี่ครั้งเคลวินฉันไม่ใช่คนที่คุณรักฉันไม่ใช่กิริดาแมคเคอรี่ เขาอึ้งไปอีกครั้งกับอาการสะบดในลำคอนั่นสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแฝงอยู่ในแววตาชัดเจน เอาละที่รักไม่ว่าแป้งจะเป็นใครก็ตามแต่ตอนนี้แป้งคือคนที่อารักและจะแต่งงานด้วย เราจะมีครอบครัวมีลูกด้วยกันหลายๆคน แป้งอยากเป็นใครก็ได้อายอมหมดทุกอย่างที่รักบอกมาสิว่าแป้งอยากเป็นใครสกาเลตโจแฮนสันดีมะเซ็กซี่ดีนมโตอีกด้วยหรือแป้งอยากเป็นเรเชลไวท์หรือว่ามิลล่าโจโววิช อายอมทุกอย่างขออย่างเดียวอย่าไปเป็นลูกอีเวนเป็นใช้ได้อาไม่อยากเป็นเกย์นะ กำปั้นเล็กๆซัดใส่หัวไหล่เขาอย่างแรงท่ามกลางเสียงหัวเราะเสียงดังของเขาเองเคลวินเห็นแก้มสองข้างของเธอนั้นแดงเรื่อจนได้ ลำดวนที่เพิ่งยกถาดอาหารเข้ามานั้นถึงกับชะงักกึก ดีขึ้นแล้วล่ะคะคุณแป้งเมื่อกี้ลำดวนตกใจหมดค่ะ เคลวินปลายหางตามองสาวใช้ ปรามไม่ให้หล่อนพูดมากและลำดวนก็หุบปากสนิทหล่อนยกชามข้าวผัดมาจัดวางไว้บนโต๊ะพร้อมกับรินน้ำเสิร์ฟก่อนจะรีบออกจากห้องนี้ อาป้อนนะแป้ง กินเองได้ค่ะ ก็เห็นทำท่าแบบนี้ใส่อามาตั้งนานแล้วอาต้องเอาใจเราให้มากๆจะได้เลิกคิดมากฟุ้งซ่านแบบนี้ สงสัยว่าต้องจัดตารางใหม่เสียแล้ว สีหน้าของกิริดานั้นเต็มไปด้วยความหวาดระแวงมองเขาอย่างไม่เข้าใจในคำพูด ตารางอะไรคะ ตารางบนเตียงไงคงต้องเพิ่มอีกสักรอบ จะบ้าหรือไงเคลวินให้ตายสิทำไมคุณเป็นคนแบบนี้ไม่อยากเชื่อเลย โรคจิตจริงๆ ไม่แน่ว่ากิริดาแมคเคอรี่คิดถูกแล้วที่ทิ้งคุณไป หญิงสาวหลุดคำพูดออกไปในท้ายประโยคนี้ทำให้ชายหนุ่มเลิกคิ้วรอฟังว่าเธอจะพูดอะไรต่อแต่หญิงสาวกลับชะงักกึกอยู่แค่นั้นดวงหน้าก็ก้มต่ำไม่กล้าสบตาเขาอีกตามเคย คิดจะทิ้งอาจริงๆหรือแป้งเขาถามเสียงขุ่นเคืองทว่าดวงตากลับวาววับเป็นประกายดุดัน คุณไม่เข้าใจฉันหิวแล้ว เปลี่ยนเรื่องแบบฉับพลันพลางเลื่อนตัวลงมาสนใจกับอาหารเกลวินผ่อนลมหายใจลงช้าๆเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก คิดไปไกลว่าหญิงสาวอาจกำลังหันเหไปทางเกรเบลก็อาจจะเป็นไปได้เขายังจำดวงตาที่มองตามร่างสูงๆของเกรเบลในมื้อค่ำที่ครอบครัวแพทิน่าจัดขึ้นในวันนั้นได้ดีทีเดียวกรีดามองตามชายหนุ่มแทบไม่ละสายตาจากหมอนั่นสักนาที เรื่องนี้ทำให้เขาตัดสินใจรวบหัวรวบหางครอบครองเธอเสียทั้งคืนต่อไปกิริดาจะได้ไม่ต้องคิดถึงอดีตคู่มั่นอีก แต่เหมือนว่ามันจะไม่ง่ายนัก เขาเลื่อนช้อนมาจ่อที่ปากของหญิงสาวพลางสบตาแบบบังคับ กินเองได้ค่ะ ไม่อาจจะป้อนเขาส่ายหน้าไปมายกมุมปากยิ้มเมื่อเห็นสองแก้มนั้นแดงก่ำในเวลาต่อมาเธอก็ยอมอ้าปากรับอาหารที่เขาป้อนโดยดีรอจนอาหารในจานพร่องไปเยอะเขาเลยเริ่มพูดขึ้นมาอีกครั้งโดยทำเป็นไม่มองหน้าเธอ ทำไมถึงคิดว่าคุณแบมเธอเป็นฆาตกรฆ่าน้องสาวตัวเอง คำถามนี้ทำให้เธอเริ่มระวังตัว เคลวินเลื่อนแก้วน้ำให้พลางถอนหายใจเบาๆ อาไม่รู้จักเลขาคุณแพทเป็นการส่วนตัวแต่เท่าที่เจอกันได้ยินว่าเธอเลี้ยงน้องสาวคนนี้มาตลอด หลังจากพ่อแม่ตายจากไหนจะต้องรบลากับญาติๆที่หิวกระหายในทรัพย์สมบัตินั่นอีกกว่าจะเติบโตมาได้เธอต้องผูกพันกับน้องสาวคนนี้มากทีเดียวไม่เห็นในงานศพนั่นหรอเธอร้องไห้จนน้ำตาแทบเป็นสายเลือดตอนนี้ก็ยังเหมือนทำใจไม่ได้เท่าไหร่ เขาเล่าเสียงอ่อน พยายามสำรวจสีหน้าของหญิงสาวที่แปรเปลี่ยนเป็นสีสลับกับแดงและขาวในไม่กี่วินาทีนั้นรู้สึกว่าหัวใจของเธอเต้นแรงตรงหน้าบิดเบี้ยวไปมาก่อนจะพยายามเอ่ยเสียงกระท่อนกระแท่นในตาก็คงคล้ายคนตกอยู่ในฝันร้าย ข้างล่างนั้นน่ากลัวมากลมมันแรงและสูงลิบลิ่ว มันน่ากลัวเจ็บร้าวไปทั้งตัวฉันมองไม่เห็นอะไรสักอย่างต่อให้มีสัก10ชีวิตก็ไม่มีทางรอด ลมหายใจสุดท้ายของฉันขาดห้วงยามไหนฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำ ชายหนุ่มนิ่งงันไปนานเขาทอดสายตามองดวงหน้าซีดเผือดของเธอด้วยความครุ่นคิด และหวาดกลัวอยู่ลึกๆเอื้อมมือมากอดร่างบางไว้แน่น ขอโทษที่พูดเรื่องนี้แป้ง แป้งลืมเรื่องนี้ซะนะมันแค่ความฝันใครๆก็เป็น คุณไม่เข้าใจเคลวินฉันถูกฆ่าตาย ฉันคือวินดี้ฉันไม่ใช่กริดา ริมฝีปากบางอิ่มถูกปิดไว้ด้วยริมฝีปากอุ่นจัดของเขาชายหนุ่มบดจูบลงบนกีบปากอิ่มด้วยความกระหายอยู่ลึกๆทำให้หญิงสาวเผยอปากรับอย่างลืมตัวเหมือนทุกครั้ง อาไม่สนไม่ว่าคุณแพทต้องการอะไรอาจะให้ทุกอย่างยกเว้นก็แต่แป้ง อาให้เขาไม่ได้เข้าใจไหมแป้งหวาน แป้งเป็นภรรยาของอานะอีกหน่อยเราจะมีลูกด้วยกันหลายๆคนถึงตอนนั้นคุณแพทก็ลืมเรื่องนี้ไปเองเชื่อเถอะ สีหน้าของหญิงสาวยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควรหากแต่ฝ่ามือเล็กกับยกลูบอกแกล่งเขาด้วยความหลงลืมตัวนั้นทำให้เคลวินยิ้มอย่างพอใจ หมายความว่าคุณไม่สนว่าฉันเป็นใครหรือแม้ว่าฉันไม่ใช่แป้งหวานของคุณแม้ว่าฉันจะเป็นวินดี้ที่อยู่ในร่างของแป้งหวานอย่างนั้นหรอคะ เงยหน้าถามเขาด้วยสีหน้าที่รอคอยความหวังเต็มเปี่ยม เคลวินอึ้งไปหลายวินาทีเมื่อสบตาคู่นี้ในระยะใกล้ อะไรบางอย่างทำให้เขาแวบคิดถึงไปถึงวินดี้เบลฟอร์ดวาเทอร์อย่างช่วยไม่ได้เขาเจอหล่อนแค่ไม่กี่ครั้งเท่าที่จำได้ แต่แววตาแบบนี้สาบานได้เลยว่าเขาไม่เคยลืมเลยมันเป็นแววตาแห่งความตื่นเต้นและเจ็บปวดปะปนไปกับความคาดหวังบางอย่างอิจฉาริษยาในบางสิ่งจนน่าแปลก ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นแววตาของกิริดาแมคเคอรีหญิงสาวที่เขาเห็นมาตั้งแต่เล็กๆงั้นให้แป้งเป็นสกาเลตก็ได้อาชอบนมโตดีเซ็กซี่สุดๆแต่ต้องสัญญาว่าจะพัฒนาเรื่องบนเตียงให้ดีกว่านี้นะ ตกลงไหมครับคุณโจแฮนสัน เขาตอบออกไปพร้อมกับรอยยิ้มแต่กลับทำให้ดวงหน้าหวานๆนั้นแดงก่ำอีกครั้งกำปั้นเล็กทุบบนช่วงอกเขาจนได้ เกลวินหัวเราะเสียงดังสะท้านบริเวณห้องก่อนที่เสียงหัวเราะจะขาดหายไปเมื่อเห็นร่างสูงๆยืนกอดอกพิงขอบประตูอยู่ทอดสายตามองที่สองคนนั้นด้วยแววตาอันอ่านยากเช่นเคยมันทำให้บรรยากาศในห้องนี้แปรเปลี่ยนไปในไม่กี่นาทีนั้น มีความเงียบเข้ามาทดแทนอย่างรวดเร็วกริดาเองก็ทำหน้าแบบว่าอึดอัดใจแบบไม่รู้ตัวเธอผละจากคนที่โอบเอวเธออย่างง่ายดายทำเป็นผุดลุกยืนยกมือเสยผมไปมาท่ามกลางสายตาสำรวจของเกลวินที่ทอดจับที่ร่างของเธอนั่น มาทวงคำตอบแต่คิดว่าคงได้แล้วมั้งท่าทางไม่พร้อมจะออกไปไหน เกรเบลเอ่ยขึ้นเสียงราบเรียบขณะที่สายตานั้นทอดจับมาที่หญิงสาว ไม่ค่ะเกรเบลอาแพทแป้งไปได้อยากไปดูเฉยๆแค่ดูไม่ได้อยากขึ้นไปเวทีชกสักหน่อยนี่ค่ะเดี๋ยวแป้งบอกแม่เองว่า ข้อมือของหญิงสาวถูกเกรวินดึงไว้ก่อนที่เธอจะผละไป ไม่ต้องหรอกแป้งต่อไปแป้งต้องขออนุญาตอาไม่ใช่หรือไงอาเป็นสามีแป้งนะอย่าทำเป็นลืมสิ เคลวินเรายังไม่ได้แต่งงานกันนะคะฉันต้องบอกแม่กับพ่อ ฉันจะไปดูมวยที่พัทยากับอาแพท อยากไปไหนมาไหนบ้างอยู่แต่บ้านมันเบื่อจะแย่ เขาเห็นเกรเบลยกมุมปากยิ้มขบขำออกมาจนได้ชายหนุ่มเลยถอนหายใจ ขอโทษนะครับคุณแพท แป้งยังไม่แข็งแรงพอ ผมเกรงว่าเธออาจจะแพ้ท้องด้วยนะ เคลวิน อีกครั้งที่หญิงสาวเรียกชื่อเขาด้วยความตกใจ คำพูดนั้นแต่ไม่ได้ทำให้สีหน้าของนักธุรกิจหนุ่มหล่อนั้นแปรเปลี่ยนไปเลยสักนิดเดียว อาแพทคุยงานกับพอแป้งหวานถ้าไม่ว่าอะไรเราค่อยไปกันเสาร์หน้าก็ได้เผื่อว่าเคลวินจะหาเวลาว่างไปด้วยได้ น้ำเสียงราบเรียบของคนที่ยืนอยู่ตรงประตูทำให้เธอได้แต่พยักหน้ารับเสียงเบาก่อนที่หญิงสาวอีกคนจะก้าวมายืนข้างๆพร้อมส่งรอยยิ้มหวานมาให้กรีดา ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะพูดอะไรออกไปเคลวินก็รั้งร่างบานให้นั่งลงบนตักเขาก่อนจะฉีกยิ้มให้คนมาใหม่เต็มตา ต้องขอตัวให้แป้งพักผ่อนก่อนนะครับคุณแพทไม่งั้นพี่ดาต้องตำหนิผมแน่ว่าดูแลแป้งหวานไม่ดีเท่าที่ควร เอาสิ แบมคุณไปรอที่รถนะขอผมคุยกับเจ้าสัวอีกสักพัก ร่างสูงๆของเกรเบลนั้นผ่าไปแล้วคงเหลือแต่เลขาสาวที่ยังยืนอยู่ที่เดิมหล่อนยิ้มให้คนทั้งคู่ก่อนทำท่าผละไปแต่กรีดากลับเรียกหล่อนไว้ เดี๋ยวสิแบม แป้งหวานไม่เอานะที่รักคุณแบมแก่กว่าแป้งหลายปีนะอย่าเรียกแต่ชื่อแบบนั้น รอบเอวของหญิงสาวถูกเขากระชับไว้แน่นทีเดียวสีหน้าของเคลวินเต็มไปด้วยความกังวลเมื่อเห็นกรีดาชักสีหน้ากระด้างแบบนั้นออกมาใส่คนแปลกหน้า ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอดิฉันไม่ถือจะว่าไปคุณพอเป็นหุ้นส่วนใหญ่คนหนึ่งของแพทติน่าคุณแป้งเธอเป็นลูกสาวนี่ค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะเรียกแค่ชื่อก็ได้ ดิฉันไม่ถือค่ะ ไม่ได้หรอกครับคุณแบมไม่งั้นใครได้ยินเข้าจะคิดว่าแป้งเป็นเด็กไร้มารยาทไม่ลำดับอาวุโส เขาตอบเลขาของเกรเบลด้วยน้ำเสียงอ่อนนุ่มจนหญิงสาวในอ้อมกอดนั้นชักสีหน้า เคลวินนี่ปล่อยสิคะ เดี๋ยวต้องนอนพัก วันนี้อาต้องอยู่เฝ้าแป้งทั้งวัน หรืออยากไปไหนอาจะพาไป ไม่ต้องไปรบกวนคุณแพทเขา เขางานยุ่งจะแย่ไม่เห็นหรือไง เคลวินยิ้มให้กับบัวบุษบาเป็นทำนองขอโทษ แต่หล่อนกลับไม่ว่าอะไรสาวเท้าจากไปอย่างเงียบเชียบ ปราศจากการทักท้วงของคนในวงแขนของเคลวิน เธอมัวแต่พยายามแกะแขนแข็งแรงของเขาออกจากเอวนั่น พยายามจะผุดลุกจากตักของชายหนุ่มให้ได้ แต่ก็ไร้ผล คุณต้องไปทำงานไม่ใช่หรือไง อาอยู่2 วัน ไม่เห็นหรือไง อาไม่ได้กลับบ้าน3 วันมาแล้วที่รัก ปล่อยให้แป้งนอนสบายตั้งนาน ไม่เห็นใจกันเลยหรือไงฮะ ปล่อยก่อนสิคะเคลวิน โถเอ้ย ฉันแค่อยากถามอะไรเธอหน่อยเรื่องคืนนั้น คืนที่คุณแพทแต่งงาน อาไม่ให้ถาม พอได้แล้วแป้ง ขืนขัดใจอาอีกจะจัดให้ตั้งแต่เช้าเลยนะ เขาขู่เสียงเบาเมื่อลดเสียงลงได้ยินกันแค่2 คน ทอดสายตามองแก้มที่แดงเรื่อนั้นอย่างพอใจ คนโรคจิต เธออุทานออกมาทั้งที่หน้านั้นแดงก่ำไปทั้งลำคอเลยทีเดียว ใครว่าล่ะ อุตส่าห์ปล่อยให้นอนคนเดียวตั้ง2 คืน 3 วันมาแล้ว มาทำหน้าที่ภรรยาซะดีๆคุณโจแฮนสัน ผมอยากได้ท่าใหม่ๆท่ายากๆ ปล่อยมือจากเอวบางได้นั้น เคลวินก็สาวเท้าไปปิดล็อกประตูแน่นหนา ขณะที่หญิงสาวนั้นเบิกตาโตมองเขาด้วยความหวาดหวั่นไม่น้อย กลับไปขึ้นเตียงได้แล้วคุณโจแฮนสัน ก่อนที่คุณหมอจะจัดฉีดยาอีกหลายขนาดให้คุณ ไม่รู้หรือไง คุณหมอเพิ่งงีบได้ชั่วโมงเดียวเองนะที่รัก มาให้นอนกอดซะดีๆ ไม่งั้นมีรายการจัดหนักแน่ๆ เขากลั้นยิ้มไว้อย่างยากเย็น เมื่อหญิงสาวทำตามคำสั่งเขาอย่างเลี่ยงไม่ได้ ก้าวเท้าขึ้นเตียงนอนบังคับให้หญิงสาวหลับตาในที่สุด ทิ้งกายลงข้างๆเธอ เวลาวันหยุดแบบนี้มันช่างมีค่ามากมายทีเดียวสำหรับอาชีพอย่างเขา เคลวินไม่คิดว่าเขาจะปล่อยให้เธอไปไหนกับชายหนุ่มอีกคนนั้นได้ง่ายๆแน่ เขาหึงหวงเธอจะแย่อยู่แล้ว ชายหนุ่มบอกตัวเองในใจ แม้ว่าเรื่องที่กิริดาพูดมาทั้งหมดนั้นจะทำให้เขาเครียดมากก็ตามที เธอคิดว่าเธอเป็นวินดี้เบลฟอร์ดวาเทอร์ แต่หญิงสาวคนนั้นตายไปแล้ว หัวใจของเขาเกิดอาการหวาดหวั่นขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ แต่ก็พยายามจะปัดทิ้งเสีย ตอนนี้เขาเหนื่อยเกินกว่าจะมีเรื่องให้คิดอีกแล้ว เขาต้องพักผ่อนก่อน อย่างน้อยอีกหลายชั่วโมง เคลวินคิด โปรดติดตามบัวร้อนซ่อนรักร้ายใน EP ถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ ส่งสติกเกอร์ กดติดตามช่อง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ